ต้องรวยขนาดไหนถึงประโคมแบรนด์เนมได้ขนาดนี้ ทำความรู้จักกับ Snejyo 2พี่น้องที่ครองทุก Front Row ของงาน Fashion Week ทั้งคู่เป็น 2 พี่น้องจากเมืองมุมไบประเทศอินเดียนะครับ โดยคนพี่มีชื่อว่าสเนฮันบาบานีและคนน้องมีชื่อว่าเจโยตี้บาบานี ปัจจุบันทั้งคู่ได้เป็นกรรมการบริหารของบริษัทคุณพ่อของพวกเธอ นั่นคือ Privi Specialty Chemical Limited บริษัทเกี่ยวกับเครื่องหอมเครื่องสำอางต่างๆ โดยทั้งคู่เคยกล่าวไว้ว่า เธอชื่นชอบที่จะเป็นคนที่ขับเคลื่อนแฟชั่นด้วย passion มากกว่าที่จะมองมันในแง่ของธุรกิจ และทุกครั้งที่เธอไปตามงานแฟชั่นโชว์ต่างๆ ก็มักจะไปด้วยความชอบและความหลงใหลในแบรนด์ต่างๆ ครับ โดยแบรนด์โปรดที่สุดของพวกเธอนั้นก็คือ Chanel และ Hermes นั่นเอง นอกจากนี้การแต่งกายแบบ Maximal หรือ More is More ที่สร้างไวรัลในทุกครั้ง พวกเธอมองว่ามันคือความสนุกและสีสันในการมาดูแฟชั่นโชว์ เพราะในชีวิตประจำวันคงไม่มีใครแต่งกายแบบนี้ได้ทุกวัน บอกเลยว่าเป็นสไตล์ที่ก๊อปปี้ไม่ได้จริงๆครับ เพราะแฟชั่นโชว์แต่ละครั้ง outfit พวกเธอไม่ต่ำกว่าหลักล้านอย่างแน่นอน Bagnifique.Brandname